สวัสดีครับช่างจ้านะครับ A&T Car Accessories สมุทรสาครนะครับศูนย์ติดตั้งจอ Android นะครับกล้อง 360 นะครับกล้องบันทึก 70Mai_DDPai วันนี้มาดูนะครับ All New D-Max นะครับติดจอ Android RAM 4 ROM 64 นะครับ CPU Snap นะครับมาติดตั้งพร้อมกล้อง 360 มาดูกล้อง 360 นะครับ อันนี้นะขวามือนะครับ กระจกขวานะครับ แล้วก็มาดูนะครับตรงนี้นะครับ กล้องหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะติดกล้อง 360 แบบนี้นะครับ บันทึกได้ 4 มุมรอบคันเลยนะครับ นี่กล้องแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวเรามี USB แถมให้นะครับ ให้บันทึกถึง 4 มุมเลยนะซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ มาดูตำแหน่งกล้องหลังนะครับนะ เราเอากล้องฝังไว้ในตำแหน่ง เปิดฝาเปิดท้ายเดิมเลยอย่างเงี้ยแบบนี้เลยนะครับนะ มาดูข้างในครับเดี๋ยวมาดูข้างในกัน มาดูข้างในนะครับ เราดูมุมมองรอบคันแบบนี้เวลาก่อนออกรถนะครับ เราจะดูว่ามีอะไรนะครับ มากีดขวางนะครับ ด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวานะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ด้านซ้ายก็จะเห็นมุมมองนะฮะด้านขวาแบบนี้นะครับ หรือเราถอยหลังนะครับก็เกียร์ถอยหลังก็จะเห็นมุมมองแบบนี้นะครับนะ เดินหน้านะฮะดูข้างหน้ามีสิ่งกีดขวางมีกำแพงอะไรนะครับ ดูได้ที่สำคัญอย่างที่บอกนะครับ บันทึกนะครับได้4มุมนะฮะแบบนี้นะครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง ซ้ายขวาใครแซงมาบันทึกได้หมดนะครับสนใจงานติดตั้งครับ ติดต่อ A&T Car Accessory จังหวัดสมุทรสาครนะครับ กับกล้องรอบคัน 360 รถตรงรุ่น Isuzu เลยนะฮะ 2020 แบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ